สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวัน พฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีนะคะชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะนะคะอันนี้เนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นจ้ะและก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์นะจ๊ะพี่น้องจ๋ามีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะจำนวนค่าครูสองเก้าเก้าแถมภาพพักหน้าจอมงคลนะคะและก็นะคะแถมอ่าตัวเลขนะคะประจำตัวตัวเลขนำโชคนะคะประจำงวดที่สิบหกนะคะอืมเป็นแนวทางด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะใครสะดวกพร้อมนะคะสนใจทักนะหมดเขตวันที่สิบห้านี้เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะนะคะของดีมีจำนวนจำกัดค่ะระยะเวลาจำกัดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะยังไงแล้วก็ทักไอดีไลน์มาค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลา มาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไปไหนเอ่ยคะเน่นะคะสำหรับไพ่แปดถ้วยนั้นหมายถึงว่าคิดจะเดินทางหรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆก็ได้นะคะประมาณนี้เลยนะจากพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอะไรก็พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าโชคดีนะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยขึ้นบ้านใหม่นะคะหรือไม่ก็ มีเกณฑ์ที่จะมั่นหมายหรือแต่งงานหรืออย่างไรนี่นะคะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะโดยเฉพาะใครที่มีหุ้นส่วนนะคะเป็นคนในครอบครัวนะคะบริวารคนรักนะเป็นหุ้นส่วนกันนี่เขาบอกว่าดีนะคะสำหรับสี่ไม้เท้าและก็อาจจะเดินทางจริงๆด้วยนะคะทำกิจทำการประสานงานนะคะหาลูกค้าหรืออย่างไรนี่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ละพี่น้องวันอาทิตย์นะนะคะขึ้นไพ่ราชินีนะคะนั่นหมายความว่าดีเวอร์นั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ใครที่กำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะเลิกกังวลได้เลยนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบริวารเรื่องเงินก็โอเคนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเราก็ได้หรือที่อยู่อาศัยนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปดสี่นะคะและก็สี่สาม แปดสี่ สี่สามค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขึ้นไพ่ The Lover นะคะอ่าหลายท่านพี่น้องวันจันทร์ก็น่าจะตกอยู่ในห่วงของความรักนี่นะคะแน่นอนนี่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเย็นขึ้นนะคะปล่อยวางได้รอได้นะคะอ่าอย่างนั้นนะคะนิ่งๆว่าอย่างนั้นนะคะไม่มีอะไรหวือหวานะคะส่วนในเรื่องของการงานก็โอเคนะคะสามารถที่จะควบคุมดูแลกิจการการงานและบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันจันทร์บางท่านมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะกิจการใหม่มีโอกาสนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หรือใครที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะเริ่มงานใหม่ได้เลยอ่าประมาณนี้เป็นเรื่องงามยามดีในวันพรุ่งนี้ทุกอย่างนะคะตั้งดีเหมือนกันค่ะพี่น้องวันจันทร์เนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราก็ได้หรือเป็นเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรก็ได้จ้ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งเจ็ดนะคะและก็ห้ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะเรื่องงานเรื่องกิจการโอเคเหมือนกันมีนะคะ ที่จะนะติดต่อประสานงานนะกับลูกค้าก็ได้นะจากจาก คนที่ร่วมทุนร่วมหุ้นก็ได้นะคะหุ้นส่วนก็โอเคเนาะบริวารคนในครอบครัวก็โอเคนะสำหรับพี่น้องวันอังคารเนาะในวันพรุ่งนี้ถ้าโชคดีนะคะเจอคนรักเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดีเนาะสำหรับพี่น้องวัน อังคารถือว่าเด่นนะคะในทุกเรื่องเหมือนกันเนาะในวันพรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของการเงินใครรอเงินอยู่ก็จะมีเม็ดเงินหมุนเข้ามาละค่ะนะถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุนก็ตามแต่เงินก็จะไม่ขาดมือละค่ะพี่น้องวันอังคารถือว่าดีจ้าในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่อาจจะเป็นเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะหรือเลขที่เราเคยถูกก็ได้ค่ะหมุนกลับมานะคะและให้ระวังเลขคู่เลขเบิ้ลด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันอังคารเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสอง หนึ่ง ศูนย์และก็สองค่ะสอง หนึ่ง ศูนย์ สองค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนอ่าพุธกลางวันก็ความมั่นคงในเรื่องของการงานกิจการเรื่องของธุรกิจดีเยี่ยมนะคะอ่าเป็นคนที่มีเครดิตนะเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่ามีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนเป็นอย่างดีนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะในในณขณะนี้นะแล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะที่กำลังจะทำนะก็ขอบอกว่าให้เราทำเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะสักเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะและก็บางท่านก็อาจจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเขาบอกว่าให้พี่น้องวัน วันพุธกลางวันนะพักผ่อนพักร่างซะบ้างนะคะถ้าเป็นแบบนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหุ้นส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะมีความรู้สึกว่าถ้าจะมีการลงทุนลงหุ้นหุ้นส่วนกับใครเราก็ต้องพิจารณาดีๆดูข้อมูลดีๆนะคะหรือเลื่อนไปก่อนได้จะดีเนาะเพราะว่าขึ้นสามดาบนะไม่ค่อยโอเคกับเรานะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้า เจ็ดและก็สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ สามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธ กลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนั้นนะคะอาจจะเดินทางบ่อยๆเนาะในช่วงนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ไปอย่างไม่มีแปลนเร่งด่วนในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้เรารับผิดรับชอบแทนนะคะพี่น้องคะดูดีๆนะอารมณ์อย่าร้อนนะคะอย่าเหมือนเด็กๆนะคะนี่อะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวและก็ใจเย็นๆร่มๆพี่น้องวันพุธกลางคืนไม่ค่อยโอเคเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะหรือมันอาจจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะดูว่าจะไม่โอเคเอานะใครที่มีเกณฑ์เดินทางถ้าเกิดเลื่อนไปก่อนได้จะดีพรุ่งนี้อยากจะให้อยู่กับที่เนาะนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ให้พี่น้องวันพุธกลางคืนตัดสินใจด้วยข้อมูลและเหตุผลนะคะอย่าใช้อารมณ์เป็นอันขาดว่าอย่างนั้นเลยเนาะเพราะว่าไพ่ดาบทั้งนั้นเลยในวันพรุ่งนี้ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคไม่บอกเนาะเพราะไม่ขึ้นไพ่เหรียญเลยนะคะการลงทุนลงหุ้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใครที่จะนะคะมุ่งเน้นในเรื่องนี้ก็อยากจะให้หยุดสักวันหนึ่งในวันพรุ่งนี้ส่วนเลขหน้าไพ่จะบอกนะคะบอกว่าจะมีเลข สี่ ห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันเครียดเรื่องอะไรคะกังวลเรื่องอะไรเอ่ยนะหมกมุ่นคุ้นคิดกังวลสงสัยนะคะลังเลนี่ประมาณนี้เลยนะคะเราดูว่าจะมึนๆเลยนะคะพี่น้องขาระมัดระวัง จะมีปากมีเสียงมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอันไหนก็แล้วแต่ที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะพี่น้องวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพเป็นคนดีว่างั้นเถอะเทวดาเขาก็อำนวยพรอยู่ดีแหละนะคะให้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันสามารถแก้คลี่คลายหรือแก้ปัญหาได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่โอเคนะคะ เทวดาก็ย่อมจะตัดสินให้เรารับผิดรับชอบนะคะพี่น้องคะอันนี้คือไพ่บุญบาปนั่นเองเนาะฉะนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงิน นะถ้าเล็งเงินอยู่มันมีเงินกองอยู่จริงๆด้วยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีใครที่กังวลหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องเงินอยู่นะคะพี่น้องคะหาหาเลยค่ะนะคะหาเลยเพราะมีเงินกองอยู่จริงๆหรือมีเม็ดเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้ที่เล็งอยู่นะอ่าฉะนั้นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการกังวลซะส่วนใหญ่นะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ เอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งแปดนะคะและก็ สองศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะพยายามใช้ชีวิตนะคะอย่างเป็นสมถะสมดุลนะคะพยายามปรับในเรื่องของรายรับรายจ่ายเดินทางสายกลางนะคะให้เป็นตาช่างเนี่ยนะไม่ไม่พยายามเอียงข้างเนี่ยในทุกเรื่องเนี่ยเป็นระบบระเบียบขึ้นเนาะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะเรื่องเงินดีนะคะสามารถที่จะบริหารจัดการการเงินนะคะแล้วก็เก็บหอมรอมริบได้แล้วหรือทำอะไรก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเนอะนะคะอ่ารอเงินอยู่ก็จะได้เงินเงินสดๆเข้ามือละสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เรื่องงานก็เด่นค่ะพี่น้องค่ะนะคะเรื่องงานก็โอเคมีพลังมีไฟนะคะที่จะขยับขับเคลื่อนในส่วนของกิจการการงานอย่างมีพลังนั่นเองค่ะนะถือว่าโอเคทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งแปดและก็เก้าหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าหนึ่งนะคะขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ เออโทษนะคะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เงินก็เด่นค่ะนะราราชินีเหรียญนะคะนั่นหมายความว่าสามารถควบคุมการเงินได้เหมือนกันมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะและก็พยายามที่จะประหยัดอดออมเหมือนกันพี่น้องวันเสาร์นะโชคดีนะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บริวารก็ดีเด่นนะคะพี่น้องค่ะนะและก็ไปที่สามว่าไงเอ้ามีโชคมีลาภเข้ามือหนึ่งเหรียญโตๆนะคะพี่น้องจะเยี่ยมมากเลยคือพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินเด่นเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะโอ้ยถือว่าเยี่ยมเลยนะคะและก็บางท่านก็อาจจะ นะคะทำบุญให้ทานเนาะเออปฏิบัติธรรมเนาะได้ด้วยนะคะเน้นทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะ บางท่านก็เข้าใจชีวิตนะคะมากยิ่งขึ้นเนาะทุกอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือฉะนั้นแล้วดีเลิศประเสริฐศรีคือพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้จ้าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าขอโทษนะคะหนึ่งเก้าและก็ห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องจ้ะสวัสดีค่ะ